สวัสดีค่ะ ราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุน คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนตุลาคมค่ะ พลังงานหลักของราศีเมถุนนะคะ บางท่านนะคะ น่าจะอยากที่จะก่อร่างสร้างตัว การเปลี่ยนแปลง การพัฒนาตัวเอง การ เอ่อ อยากที่จะให้หลายๆอย่างอะค่ะ มั่นคงกว่านี้นะคะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี มีอยู่แล้วก็อยากจะมีเพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านเป็นนักลงทุนได้ด้วยนะคะ ส่วนในด้านของหัวใจเนี่ยแม่หมอมองว่า คุณน่าจะมีแพลนของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ การเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือไม่ก็การรอคอยบางสิ่งบางอย่างอะนะคะ การดูเหตุการณ์สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ อนาคตข้างหน้าว่าสุดท้ายอะความสัมพันธ์จะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหน มาดูกันค่ะ อะไรทำให้คุณรู้สึกรอแล้วก็กังวลใจแบบนี้นะคะ ความรักที่ต้องอยู่กับความจริงอะค่ะ และความกลัวที่เก็บซ่อนอยู่ในใจของคุณ มีความจริงบางอย่างค่ะ และก็มีบางอย่างที่เข้ามากระทบในจิตใจของคุณ เหตุการณ์สถานการณ์ที่ต้องเลือกและตัดสินใจอะนะคะ ก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ได้นะคะ ถอยหลังก็ไม่ได้ค่ะ เหมือนนับหนึ่งใหม่แบบที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความคิดเปลี่ยนแปลงค่ะ โลเล เปลี่ยนใจไปมาไม่แน่ไม่นอน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างไม่แน่นอนด้วยนะคะ ปัญหาบางอย่างค่ะที่กระจุกอยู่ที่เดิมและไม่ได้รับการแก้ไขและก็จัดการ คุณเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ค่ะ บางท่านพยายามทดแทนด้วยการทำงานอย่างหนักนะคะ หน้าที่การงานการเงินดีมากเลยค่ะ ส่วนเรื่องของหัวใจนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปไปกลับกลับนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอะค่ะก็ move on ไม่ได้เช่นเดียวกัน จะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ต้องบอกเลยว่าปากนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เรื่องของการเงินค่ะ เรื่องของอะไรที่รอคอย คุณกำลังจะได้รับข้อความข่าวสาร การประกาศผลเหล่านั้นนะคะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการกลับไปแก้ไข หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปเลยก็ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเก่าหรือสิ่งใหม่ก็ตามอะค่ะ ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ จะมีโอกาสใหม่ มีสิ่งใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินนะคะ การช่วยเหลือ คือ Judgment เนี่ยค่ะ หมายถึงชะตาที่มนุษย์ไม่สามารถกำหนดและลิขิตได้ แต่ชะตาเนี้ยค่ะ เป็นทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าบุญและกรรมอะนะคะ ก็คือทำสิ่งไหนได้รับสิ่งนั้นประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม นี่คือโอกาสใหม่นะคะ โอกาสในการแก้ไขอะค่ะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงใหม่นั่นเอง ซึ่งแม่หมอมองโดยรวมแล้วก็คือเป็นข่าวดีนะคะ ในการที่ได้เริ่มต้นใหม่อะค่ะ จากอะไรที่คุณน่าจะเครียดอะ คุณน่าจะพบกับทางออกคำตอบที่ดี ให้กับตัวเองได้แล้วอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับบางคนนะ และอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับบางคนก็ได้ หมายความว่าความรักอะค่ะที่ใครที่รอคอยความรักเก่าที่เลิกลากันไปแล้วอะ มีโอกาสที่คนเก่ากลับเข้ามา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่คือโอกาสในการแก้ไข แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าอ่อนแรงในหัวใจจังเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์มาถึงการตัดสินแล้วนะคะ ก็คือความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ไปต่อ เพราะเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน แต่เรากำลังจะไปเจอกับคนที่ใช่เหมาะสมคู่ควรหรือเนื้อคู่ของเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนที่แม่หมอบอกก็คือมีเรื่องราวที่รอคอยอยู่อะค่ะ คุณจะได้รับข้อความข่าวสารเหล่านั้น การปฏิปต่อใหม่ การแก้ไข การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือโอกาสนั่นแหละค่ะ ซึ่งมองแล้วมันเป็นอะไรที่ดีนะคะทีนี้ค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีเมถุนมีต่อราศีเมถุนบ้างนะคะ ไพ่ของ The Star นะคะ ก็มีทั้งการทำใจอะค่ะ และการเริ่มต้นใหม่นะคะ การกลับมาคืนดีกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการทำใจอาจจะเป็นการเยียวยาหัวใจของตัวเอง แล้วก็การทำใจปลงปล่อยวางก็ได้นะคะ ในชีวิตของเขา เพื่อที่เราต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองอะค่ะ กรณีที่สองก็คือ ความรักที่ตัดกันยังไม่ขาดนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของการกลับมาคืนดี และก็เริ่มต้นใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่พยายามวิ่งตามเขาอะนะคะ และมักจะพ่ายแพ้เขาเสมอ แต่มาวันนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนวิ่งตามคุณเองนะคะ เขารู้และเข้าใจแล้วว่า คนที่ดีที่สุดก็คือคุณนะคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เขารู้ค่ะว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว เขาเสียใจนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เขารักคุณมากค่ะ คุณคือคนที่ดีที่สุดอะค่ะ เป็นเหมือนแสงสว่างที่อบอุ่นในใจของเขาณเวลานี้ตอนนี้เลยนะคะมาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงบ้างคะ แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะจะมีข่าวดีในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเดินทางอะไรก็ตามที่อดทนและรอคอยนะคะ คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างค่ะ เหมือนการออกมาจากสนามรบนะคะ แล้วได้รับชัยชนะอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจและน่ายินดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ คือการงานก้าวไปสู่ในสิ่งที่ดีนะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะค่ะ ความสำเร็จนะคะ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเกิดขึ้น คุ้มค่ากับความอดทนและการรอคอยค่ะ การต่อสู้ของคุณนะคะ ส่วนในด้านของความรักเนี่ยค่ะ เซนส์แรงมากเลยนะคะ เขากำลังจะกลับมาค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ และมีการเริ่มต้นใหม่ที่ เขาเรียกว่า ชัดเจนมากขึ้นนะนะคะ คือความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้ ย่ำแย่ มีโอกาสที่เราจะ move on ไปข้างหน้า The Sun อยู่ตรงหน้าค่ะ ก็คือก้าวไปสู่ไปหาแสงสว่างหรือทางออกที่ดีให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แต่บางความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่ กลับมาคืนดีกันนะคะ คนเก่าที่เขาทิ้งคุณไปเขาจะกลับเข้ามานะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ซ้ำอีกครั้ง หรือบางท่านนะคะ สถานะก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจน เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน ตอนนี้ค่ะ เขาต้องการเป็นคนรัก เป็นคู่รักคู่ชีวิตแล้วนั่นเอง ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นใหม่ที่ มีความสุขความสำเร็จอะค่ะ มีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เด่นในด้านของความสำเร็จแล้วก็ความรักนะคะ ในปักนี้ค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีเมถุนหน่อยนะคะ เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ต้องการโอกาสนะคะ เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ เขารอโอกาสนั้นอยู่นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมถุนด้วยค่ะ ความเครียดก่อนหน้านี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อะค่ะ คุณกำลังจะเจอ รักแท้นะคะ การกลับมาเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์ค่ะ ต้องแบ่งเป็นสามกรณีก็คือคนเก่ากลับมาแล้วดีกว่าเดิมนะคะ ดีกว่าเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย กรณีที่สองก็คือคุณกำลังจะเจอกับความรักครั้งใหม่อะค่ะ Soulmate Partner นะคะ ไพ่ของอดีตชาติ กรณีที่สามก็คือเพื่อนมีโอกาสมาเป็นคนรักอะค่ะ ได้ด้วย โดยรวมสรุปแล้วคือไม่ว่าจะใหม่และเก่า มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุนด้วยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะคนโสดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาตรงๆขวานผ่าซากค่ะ แต่รักใครรักจริงนะคะ เจ้าระเบียบค่ะ แล้วก็ยึดมั่นในหลักการในชีวิตของตัวเองนะคะ ข้อเสียก็อาจจะสูญเสียอิสรภาพในตัวเองกลายเป็นยึดติดแล้วก็ เอ่อ ไม่มีความสุขอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือนั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ออกนอกกรอบก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มีอำนาจในตัวเองนะคะรักใครรักจริงค่ะ ไม่ชอบเป็นสองรองจากใคร คุณเป็นคนเก่งที่ดูแลตัวเองได้ แล้วก็จัดการบุตรบริวาร ไม่ใช่บุตรบริวารนะ จัดการอะไรที่ อ่า ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ หน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามอะนะคะ ใครมาหลอกคุณไม่ได้เลยค่ะคนที่ดีที่สุดก็เคยเทมาแล้วนะคะ คุณไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่เวลาตัดใจแล้วตัดใจเลย move on แล้ว move on เลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ลังเลนะคะ ถึงแม้ว่าจะลังเลแต่ก็จะพยายามเข้มแข็งอะค่ะ แล้วก็ยึดมั่นในหลักการของตัวเองอะนะคะ พูดจริงทำจริงค่ะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนตุลาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ Lover เข้ามาเลยนะคะ มีความรักอย่างแน่นอนนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเข็ดในด้านของความรักในอดีตของคุณแล้วอะค่ะ บางท่านนะคะ รักจริงแล้วก็ลืมยากอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เนี่ย เหมือนคิดแล้วคิดอีกอะค่ะ ไม่อยากที่จะผิดหวังบ่อยๆนะคะ ตอนนี้คุณต้องการคู่รักคู่ชีวิตหรือเนื้อคู่ของตัวเองจริงๆเท่านั้นนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ มีโอกาสเป็นคนเก่าได้ด้วย บางท่านอาจจะเป็นทั้งเก่าและใหม่อะค่ะ หรือบางท่านแค่คนใหม่เข้ามาแต่เราไม่ได้สนใจ เพราะเรายังยึดติดอยู่กับอดีตเก่าๆอยู่นั่นเองนะคะ มีโอกาสเป็นรักทางไกลค่ะ รักต่างวัยคนต่างชาตินะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็เมษสิงห์ธนูได้ด้วยค่ะ คนโสดนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะค่ะ ในเรื่องของความรัก แต่ไพ่บอกว่าให้พักก่อนเรื่องของหัวใจอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีการคุยกันศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ คนใหม่ๆที่เข้ามาดีไหมคะ Lover นะคะ เข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ค่ะ พูดคุยนะคะ ศึกษา อย่าด่วนตัดสินใจนะคะ มีโอกาสเป็นต่างชาติรักมั่นคงอะค่ะ มีโอกาสแต่งงานด้วยนะคะ เป็น partner เป็นคู่รักคู่ชีวิตที่ดีในอนาคตความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาค่ะ มาจากหน้าที่การงานนะคะ เป็นรักทางไกลได้ด้วย หรืออาจจะมาจากการแนะนำนะคะ เป็นผู้ใหญ่อะค่ะที่ใจดีอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงอะค่ะ รวยนะคะ เขาจะเข้ามาแล้วก็เขาประทับใจในตัวคุณน่ะนะคะ แล้วเขาจะพยายามที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ประทับใจในตัวคุณที่คุณเป็นคนเก่งนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมถุนคนโสดด้วยค่ะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าทำให้อะไรที่สับสนแล้วก็รั้งคุณไว้อะค่ะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ใช้เวลาของคุณค่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องรีบในการตัดสินใจนะคะ The Sun ขึ้นมาค่ะ เช้าวันใหม่นะคะ ที่สดใสแล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมอะค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของความรักนะ มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ งานเงิน สุขภาพ ความรักนะคะ โอกาสใหม่ๆอะค่ะ เกียรติยศชื่อเสียงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอดทนนะคะ อยากได้สิ่งดีๆค่ะ มันคุ้มค่ากับ กับการอดทนของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แค่คุณกล้าที่จะก้าวไปเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นใหม่อะค่ะ อย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบันหรืออย่ากักขัง โอกาส อย่ากักขังใจ อย่า อย่ารู้สึกว่า เอ่อ คือสูญเสียพลังงานกับความคิดลบของตัวเองหรือการยึดติดบางสิ่งบางอย่างอะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุนด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ